ถาม ใช้เส้นเข้างานจะเจอวิบากอย่างไร ปัจจุบันมีคนที่เส้นเข้างานทำงานมากมาย อยากถามอาจารย์ว่าการเส้นของเขาเหล่านั้นมีวิบากอย่างไร ตอบ การใช้เส้นเข้างานอาจผิดกฎของบางบริษัท ไม่ใช่ทุกบริษัท แล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย ไม่ได้ผิดศีลธรรม ถ้าเป็นญาติกันแล้วช่วยกันให้ได้งาน ก็ได้ชื่อว่ารักพวกรักพ้อง ถูกต้องตามธรรมะในการรักษาสัมพันธ์อันดีระหว่างญาติมิตร แต่ถ้าการเข้างานด้วยเส้นหมายถึงการตัดโอกาสคนอื่นที่บริษัทเปิดรับบุคคลทั่วไปให้มาแข่งกันตามความสามารถ อันนี้เริ่มทำบาปด้วยการเอารัดเอาเปรียบแล้วครับ ผลก็ต้องเป็นการถูกเอารัดเอาเปรียบคืนในทางใดทางหนึ่งเช่นกัน หลังจากเข้างานมาแล้ว ใช้ความรู้ความสามารถให้สมกับตำแหน่ง หรือเดินยืดอกเบ่งไปวันๆ เวลาหัวหน้าเรียกให้มาหา ก็ทำหน้าหงิกเป็นมะเงกใส่ ถือดีกระด้างกระเดื่องว่าเป็นเส้นใหญ่ ไม่ต้องอ่อนให้ใคร ถ้าทำอย่างนี้ทั้งชีวิต ในที่ที่กรรมผลิตผลชาตินี้หรือชาติหน้าก็จะโดนดูถูก มองแล้วหน้าให้เหยียดหยาม หรือไปเกิดสกุลต่ำ ด้วยกรรมที่ทำด้วยจิตคิดโอหัง สรุปคือใช้เส้นแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่น และเกิดพฤติกรรมแบบใดในตน ก็นั่นแหละที่จะต้องรับผลของการเล่นเส้น แต่บางคนใช้เส้นแล้วทำตัวดีก็มีให้เห็นไม่น้อย กรรมไม่มีเส้นสายให้เล่น มีแต่เส้นทางให้สร้างเองเดินเอง